เอาละครับช่วงนี้กลับมานะครับเราไปที่อาเซียนของเรากันดีกว่านะครับอาเซียนเนี่ยก็มี10ประเทศรวมทั้งไทยเราตอนนี้ออกประนามเกาหลีเหนือที่ทดลองขีปนาวุธครั้งล่าสุด
ค่ะ ใช่ ICBM นะ
คืออยากจะเรียกร้องนะครับให้ทางเกาหลีเหนือเนี่ยช่วยปฏิบัติตามมติของคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติหน่อยนะครับแล้วก็อาสา ถ้าอย่างนั้นถ้าคุยกันไม่ได้เนี่ยอาสาจะเป็นกาวใจให้คลี่คลายความขัดแย้งบนคาบสมุทรเกาหลีก็ได้นะครับเมื่อวานนี้รัฐมนตรีต่างประเทศสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนของเราประชุมกันที่กรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์นะครับประณามเกาหลีเหนือด้วยถ้อยคำที่รุนแรงต่อการทดลองขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM แล้วก็เตือนให้รัฐบาลเปียงยางช่วยปฏิบัติตามพันธสัญญาภายใต้มติของคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในฐานะสมาชิกของที่ประชุมความมั่นคงที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียโดยรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนได้ย้ำในแถลงการร่วมแสดงความวิตกกังวลอย่างยิ่งกรณีความตึงเครียดบนคาบสมุทรเกาหลีเนื่องจากการทดลอง ICBM 2 ครั้งเมื่อเดือนที่แล้วโดยบอกว่าการทดลองนี้เป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพความมั่นคงและเสถียรภาพในภูมิภาครวมถึงในโลกด้วยและอาเซียนก็ยังสนับสนุนความพยายามปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่าง2เกาหลีด้วยนะครับบอกว่า10ชาติของเราเนี่ยพร้อมแสดงบทบาทในเชิงสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดเสถียรภาพและสันติภาพนะครับอย่างไรก็ตามครับนายอลันปีเตอร์คายตาโนรัฐมนตรีต่างประเทศฟิลิปปินส์ก็กล่าวช่วงหนึ่งนะครับบอกว่า รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนเนี่ยยังคงเสียงแตกเรื่องของข้อเสนอของสหรัฐที่บอกว่าให้ตัดเกาหลีเหนือออกจากการประชุมความมั่นคงภูมิภาคอาเซียนหรือว่า ARF 27 ประเทศซึ่งรวมทั้งเกาหลีเหนือสหรัฐเกาหลีใต้และญี่ปุ่น3ประเทศปรปักษ์กับเกาหลีเหนือเนี่ยรวมอยู่ด้วยเขาบอกให้ตัดไปเลยอันนี้เสียงยังแตกอยู่เขาบอกจะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งในวันจันทร์นี้นะฮะ
ค่ะ เขาบอกว่าการที่จะตัดสินใจเข้าร่วมไม่ใช่ว่าสหรัฐมาสั่งหรือเปล่าต้องให้ทางเกาหลีเหนือเป็นคนตัดสินใจว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมฟิลิปปินส์บอกแบบนี้นะคะมาถึงเรื่องราวของประธานาธิบดีที่เป็นที่จับตามองเรื่องความแข็งแรง
ครับ
smart ของโลกเนี่ยพ้นใครไปไม่ได้นอกจากประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินปรากฏว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ไปโชว์พลังความแข็งแกร่งเลยค่ะคุณผู้ชมไปถอดเสื้อตกปลานะคะแล้วก็ดำน้ำในทะเลสาบที่มันเย็นมากๆอีกด้วย
ครับ ทำไมฮะ โอ้โห โอ้โห
ในเขตภูมิภาคไซบีเรียตอนใต้โอ้โหว่านี่ไงแข็งแกร่งจริงๆนะคะ
บู๊จริงๆ
นี่เป็นภาพคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ออกมาเมื่อวานนี้ค่ะให้เห็นว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเนี่ยถอดเสื้อตกปลาในทะเลสาบโดยที่นายดิมิทรีเปสคอฟโฆษกวังเครมลินก็ยืนยันว่านอกจากตกปลาแล้วเนี่ยยังว่ายน้ำดำน้ำทะเลสาบนี่ไม่ใช่น้ำธรรมดานะน้ำเย็นมากๆและในตอนท้ายยังจับปลาได้ด้วยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าเวเคชั่นหรือว่าวันหยุดของท่านประธานาธิบดีที่ขอเวลาพักผ่อนส่วนตัว3วันคือ 1-3 สิงหาคมที่สาธารณรัฐไทวาเขตภูมิภาคไซบีเรียตอนใต้ห่างจากกรุงมอสโกไปทางตะวันออกประมาณ 3,700 กิโลเมตรนะคะอย่างไรก็ตามประธานาธิบดีปูตินก็บอกว่า เนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่ฮือฮาของโลกเลยอายุ
ครับ
64 ปี แต่ว่าออกกำลังกายและดู smart อยู่ตลอดเวลานะคะทำให้ตรงนี้แหละมีผลต่อคะแนนที่เขานิยมอย่างต่อเนื่องด้วย และไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะลงจะชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในอีก 8 เดือนข้างหน้าหรือว่าปี 61 ในเดือนมีนาคมหรือเปล่า แต่ว่าก็ยังมีแรงเชียร์ที่ค่อนข้างจะมากขึ้น แล้วก็คิดว่าจะชนะไม่ยากเย็นด้วยนะคะ
นี่อีกมุมหนึ่งของผู้นำรัสเซียนะครับก่อนหน้านี้ก็จะเห็
ชีวิตสบาย
นมุมที่เขารักสัตว์อย่างสุนัขเขาเป็นคนรักสุนัขมากนะ
ๆมากค่ะ
แล้วเวลาต่างประเทศที่ไปแลกเปลี่ยนการทูตอ่ะ บ้านเราอาจจะมีแพนด้าอาจจะมีอะไรนะแต่ถ้าไปรัสเซียต้องเอาสุนัขไปฝาก
ต้องเป็นสุนัขไป
คือมีหลายประเทศนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ที่เอาสุนัขไปให้ผู้นำรัสเซียเขาจะได้
ปลื้มปลื้ม <laughs>
ปลื้ม <laughs> เอาไปดูเม็กซิโกกันหน่อยครับตอนนี้เขาฉลองเทศกาลสัปดาห์นมแม่โลกส่งเสริมให้
ค่ะ
ลูกเนี่ย ดื่มนมแม่ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ใช้นมผง
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือเป็นสังคมที่รีบเร่งแล้วคุณแม่ในเม็กซิโกจำนวนมากเนี่ยหันไปใช้นมผงแทนแล้วมันเสี่ยงอันตรายต่อชีวิตเด็กนะครับสัปดาห์นมแม่โลกของสหประชาชาติเมื่อวานนี้นะครับก็เกิดขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายของสังคมส่วนหนึ่งที่ทำให้แม่ต้องหันไปเลี้ยงลูกด้วยนมผงมากขึ้นโดยบอกว่าจากข้อมูลของกองทุนเด็กสหประชาชาติหรือว่ายูนิเซฟเขาบอกว่าเด็กประมาณ7ล้านคนอายุยังไม่ถึง5ขวบดีเนี่ยเสียชีวิตครับ เสียชีวิตลง ครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากการ เลี้ยงลูกด้วยนมผง
ค่ะ
สามารถลดลงได้ถ้าเกิดว่าหันไปเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ตั้งแต่แรกอันนี้เขาแนะนำดังนั้นเขาเลยเปลี่ยนใหม่นะฮะอยากให้ครอบครัวที่อยู่ในเม็กซิโกเนี่ยหันมาพึ่งนมแม่จะดีที่สุดนะครับแล้วชาวเม็กซิกันเขาก็สนับสนุนนะเขาบอกว่านมแม่เนี่ยดีที่สุดโดยถ้าดูจากข้อมูลสหประชาชาติเนี่ยพบว่าเด็กที่ดื่มนมจากอกแม่จะมีโอกาสรอดชีวิตมากกว่าเด็กที่ดื่มนมแบบอื่นอย่างน้อยๆก็6เท่าเลยนะครับ
ดูที่คุณแม่คุณลูกเต้นกันใหญ่เลยนะคะสนุกสนาน
นี่นะฮะ
คุณเมื่อวานอีกหน่อยเนี่ยเราไม่ต้องรับโทรศัพท์แบบยกโทรศัพท์มารับแล้วมันมีเขาเรียกว่า
อ้าวทำไม
คิดค้นนักประดิษฐ์จากฮ่องกงคิดค้น
ครับ
ชื่อที่เรียกว่า Smart Ring เขาบอกว่าแค่สัมผัสกับปลายหูเนี่ยก็สามารถคุยได้แล้ว
หูเราเนี่ยเหรอฮะ
ถูก
อ้าวแล้วคลิกก็เป็นปุ่มได้เลยเหรอฮะ
ใช่นิ้วของเราเนี่ยนะคะสัมผัสกับปลายหูก็สามารถคุยได้แล้วเป็นอย่างไรติดตามได้กับ
โอ้ ครับ
Smart Ring เลยค่ะ
การตอบรับทางโทรศัพท์จะง่ายเพียงใช้ปลายนิ้วสัมผัสที่หู ด้วยเทคโนโลยีใหม่ Ori Smart Ring ที่จะเชื่อมต่อมือถือสมาร์ทโฟนผ่านระบบบลูทูธทำให้การโทรเข้าออกเชื่อมต่อโดยตรงกับกระดูก และจะทำหน้าที่เสียงสั่นผ่านนิ้วมือ ซึ่งจะส่งต่อไปยังหูทันที โดยหวังว่าจะทำให้ผู้ใช้ละสายตาจากหน้าจอ และหันมาสนใจสิ่งรอบข้างมากขึ้น นายเควินหว่องนักพัฒนาและผู้ร่วมก่อตั้งจากฮ่องกง เผยว่าต้องการเปลี่ยนนิสัยของคนในยุคใหม่ เปลี่ยนสังคมก้มหน้า และให้ทุกคนนั้นสามารถใช้เวลาอยู่กับช่วงเวลานั้นๆได้นานขึ้น นอกจากนี้บริษัท Origami ผู้ผลิตและพัฒนา Smart Ring Ori ยังพยายามปรับปรุงฟังก์ชันการทำงานให้เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่มีปัญหาทางสายตา เนื่องจากเทคโนโลยีดังกล่าวต้องอาศัยการควบคุมจากจอสมาร์ทโฟนเท่านั้น ด้านนายปีเตอร์หว่องที่ปรึกษาบริษัท Origami ได้กล่าวเสริมว่าเทคโนโลยีนี้สามารถพูดได้และมีเสียงที่ดังมากพอให้คนรอบข้างได้ยิน แต่ว่าก็คงจะไม่ดีนัก ถ้ามันจะอ่าน password ของผู้ใช้ให้ทุกคนโดยรอบได้ยินไปด้วย ดังนั้นเป้าหมายต่อไปก็คือการพัฒนาต่อยอดให้สามารถเข้าถึงอุปกรณ์ได้หลายช่องทาง เพื่อลดการใช้จอโทรศัพท์ทำให้การใช้ง่ายขึ้นสำหรับทุกๆคนด้วย ทั้งนี้ Smart Ring Ori สามารถใช้งานได้ครั้งละราว 1 ชั่วโมงติดต่อกัน และเชื่อมต่อกับ Siri หรือ Google Assistant เพื่อการทำงานที่สมบูรณ์
เป็นไงล่ะคุณประวันเห็นไหมบอกแล้วมันจะเป็นจริงเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยแตะนิดเดียวก็พูดได้แล้วนะคะ
โอ้โฮ เออ
แต่ต้องมีท่าแตะสวยๆด้วยนะ
เออจะดูเท่ๆนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งค่ะช่วงหน้านะคะมาติดตามบันเทิงแล้วก็กีฬากันค่ะ
ครับ